สวัสดีครับ น้องฌอนมาแล้วครับวันนี้ก็มีตัวอย่างการกระตุ้นพัฒนาการที่บ้านอย่างสม่ำเสมอมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ
อร่อยจัง อ่ะ ปอกเปลือกออก อึ๊บดึงโอ้เยี่ยม เยี่ยมมาก เมื่อกี้ฌอนไปวิ่งเล่นมา
การกระตุ้นพัฒนาการที่บ้านเราสามารถทำได้ดีมากๆนะคะเพราะว่า
อื มเก่งมากอืมทำเก่งมากๆเลย
เรามีเวลาอยู่ร่วมกัน
น้ำอะไรอ่ะ น้ำกล้วยเหรอ
ทุกกิจกรรมทุกความสนใจนะคะ
โอ้โหมีกล้วยด้วย เฮ
เราสามารถ้พูดคุย
ย อะไรติดมือ
ชวนคุย ชวนเห็น
โอ้
น้องรู้สึกยังไงเราก็ใส่คำศัพท์เหล่านั้นนะคะอย่างเช่นเนี่ย
อาบน้ำกล้วยเลยเหรอ ขอเหรอขอน้ำเหรอ
น้องฌอนอยากได้น้ำ
ฮะขอกล้วยเหรออ่ะขอกล้วยขอกล้วย
ครูแหม่มก็แกล้งงงเพราะว่าเขาไม่ยอมพูดคำว่าน้ำ
ขอกล้วย
ก็เลยหยิบกล้วยให้
อ่ะ ขอกล้วย
แต่กลายเป็นว่าเขาก็อยากได้กล้วยนะคะ อยากได้กล้วย เพราะว่ายังอยากทานกล้วยอยู่ อยากทานอีกนะคะ
เอาอันนี้เอาอันนี้ดิเอาอันนี้นี่ดึงง่ายดึง
คราวนี้เราก็เสริมด้วยการคุยกันอ่ะดึง
ดึง
หยิบ
เออเออเออ
จับ แกะ
ดึง
นะคะ เหล่านี้แหละ
ดึงอีกอึ๊บ
ระวังนะ ได้หรือยังนะคะคำศัพท์กับเหตุการณ์จริงๆ
ดึง ได้แล้ว
แล้วที่สำคัญคือเราเผื่อเวลา
นี่อ่ะ
ให้น้องได้ช่วยเหลือตัวเอง
อ่ะอ่ะ
เราสามารถช่วยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ดึง เลย ออกเปลือกเลย
การที่น้องปอกกล้วยเอง ค่อยๆดึงกล้วยแบบนี้นะคะ น้องจะได้ความรู้สึกจริงของคำว่าดึง ปอกกล้วย และได้ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็ก กล้ามเนื้อมือเมื่อฝึกฝนบ่อยๆนะคะ
โอ้ได้แล้ว ได้แล้ว เลย
เมื่อถึงวัยเข้าโรงเรียนเตรียมจับดินสอเตรียมจับสีต่างๆ นิ้วมือน้องก็จะแข็งแรงแล้วจะไม่มีปัญหา การให้เวลาการอยู่ร่วมกันจึงเป็นเรื่องสำคัญมากในการกระตุ้นพัฒนาการ เพราะทุกเวลาที่อยู่ร่วมกันนะคะ ที่บ้านมีเวลาร่วมกันเยอะๆ เราสามารถพูดกันคุยกัน พูดถึงรสชาติอร่อยอิ่มแล้วไม่อร่อย
ว้าวชอนปอกกล้วยเองนะเนี่ย
อู้เอาอีก ยังไงต่อแม้แต่เปิดขวดน้ำแบบนี้ก็คือการฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็ก หมุนให้เขานิดนึง ชวนเขาเปิดเอง ชวนเขารินน้ำเอง คือการกระตุ้นพัฒนาการที่บ้านได้อย่างต่อเนื่องทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้ครูแหม่มก็นำตัวอย่างของน้องฌอนมาให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ ลองดูค่ะ ลองฝึกที่บ้านดู ฝากกดติดตามกดหัวใจให้น้องฌอนด้วยนะคะ
ว้า วเปิดเองเยี่ยมมาก
ของเล่นต่างๆ เรามีอยู่ที่ตะกร้าสินค้าหน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ส่วนคลาสเรียนออนไลน์หรือคำปรึกษาต่างๆ
ว้า ว
ทักไปที่
เก่งนะเน
ไลน์ได้เลยี่นะคะ
ย
แล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
มันจะล้นแล้วเนี่ยมันจะล้นแล้วเนี่ย มันจะล้นแล้วเนี่ย ว้าว